เรามาดูดวง 12 ราศีนะคะ ดูดวง 12 ราศี ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2566 นะคะ เรามาเริ่มต้นที่ราศีมังกรกันเลยนะคะ ราศีมังกรเป็นยังไงบ้างนะคะ ราศีมังกรดวงของคุณเป็นยังไงบ้าง ราศีมังกรนะคะ ราศีมังกรช่วงนี้นะคะ ระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ ระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจากนะคะ ได้ยินข่าวไม่ค่อยดีนะคะ มีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ ช่วงนี้คุณคิดเรื่องงานนะคะ หลายๆคนกำลังมองหางานใหม่กำลังคิดอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ มองหางานใหม่ๆอยู่นะคะ หรือกำลังเลือกงานหรือหลายๆคนกำลังรองานอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ การเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ โชคลาภนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับการเงินเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมท การนำเสนอชื่อนะคะ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่คุณรอคอย ใครกำลังรอนะคะ รอข่าวดี รอการติดต่อจากคนที่คุณรัก หรือใครก็ตามนะคะ ที่คุณกำลังรออยู่ คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนกำลังรอคอยความรักนะคะ รอคนรักนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางแล้วดีนะคะ เดินทางแล้วดี มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ การเงินค่อนข้างดี มีโอกาสได้รับเงินก้อนนะคะ มีโอกาสได้รับเงินก้อนนะคะ จะมีโชคลาภโชคฟุกเข้ามา หลายๆคนกำลังคิดอยากจะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ นะคะ ในช่วงนี้ การงานค่อนข้างโดดเด่นเร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวนะคะ จากทางไกล ได้รับข่าวจากทางบ้านนะคะ จะมีคนติดต่อมานะคะ หลายๆคนช่วงนี้อาจจะต้องอดทนกับเรื่องงานพอสมควรนะคะ อาจจะต้องอดทนนะคะ กับด้านการงานพอสมควรงานหนักงานเยอะเหนื่อย แต่ประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังคิดเรื่องการเก็บเงินนะคะ หลายๆคนกำลังรอเงินอยากจะเก็บเงินนะคะ เก็บเงินเพื่อที่จะสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้ ระวังปัญหานะคะ มีปัญหากับคนที่คุณรัก ระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์นะคะ นิดนึงหงุดหงิดง่ายนะคะ ระวังมีปัญหากันนะคะ กับคนที่คุณรักนะคะ คนที่คุณรักส่วนใหญ่นะคะ ในช่วงนี้สนใจแต่เรื่องการทำงาน สนใจเรื่องหาเงินมากกว่านะคะ ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ หลายๆคนก็เลยรู้สึกงอนๆไม่พอใจนะคะ อยากให้เขาสนใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ ระวังเกี่ยวกับเข่าขานะคะ หรือเอวนะคะ โชคลาภของคุณนะคะ สื่อนำโชคนะคะของคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ สื่อนำโชคของคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถ อายุของคุณพ่อของคุณนะคะ ให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดงนะคะ สีแดงสีเขียวแล้วก็สีม่วงให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 624 624 นะคะ แล้วก็ 41 นะคะ ขอให้คนที่เกิดราศีมังกรโชคดี ร่ำรวยค่ะ